โอเคนะครับทำความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้ปกครองแล้วก็คณะครูทุกท่านก่อนนะครับลำดับที่ผมจะเรียกต่อไปนี้นะครับ จะเป็นรางวัลปลอบใจให้กับนักเรียน ที่เข้าร่วมการทดสอบทั้งหมดหมายความว่าลำดับที่ผมจะเรียกในชุดแรกนี้จะไม่ติดลำดับ1ใน15รางวัลที่เรามีถ้วยรางวัลนะครับ เป็นรางวัลปลอบใจของทางคณะครูนะครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็ ของ อาคารเรียนศาสนาบ้านครัวนะครับแล้วก็ ชุดที่2ที่ผมจะเรียก คือรางวัลชมเชยทั้งหมด10ลำดับ ก็จะมีถ้วยรางวัลใบเล็กๆเนี่ยนะครับ10รางวัลให้กับนักเรียนโดยผมจะประกาศรางวัลชมเชยทั้งหมด10รางวัลนี้โดยไม่ได้ประกาศลำดับที่ เราจะเริ่มประกาศลำดับที่กันตั้งแต่ลำดับที่5 4 3 2 และก็1เนื่องจากว่าคะแนนใกล้เคียงกันมากสำหรับที่6ถึง15เนี่ยห่างกัน 0.5 0.5 0.25 นะครับเพราะงั้นก็เลยจะเพื่อความสะดวกเรียบง่ายนะครับง่ายได้ก็จะ ถ้าหากคณะครูอยากจะทราบว่า ได้ที่เท่าไหร่ใน15เดี๋ยวมาถามกันหลังไมค์ได้ไม่มีปัญหานะครับพร้อมให้ดูคะแนนได้ไม่มีปัญหานะครับคราวนี้เราก็จะเริ่มนะครับอ้าวหายไปไหนกันหมดแล้ว เอาอยู่นี่นะครับครูสมีเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับชุดที่1ชุดที่1คือรางวัลปลอบใจให้กับนักเรียน วันนี้ทุกๆคนที่ยังไม่เขาเรียกว่า ดีน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับแต่ว่าดีแล้วล่ะครูจะบอกว่าแค่กล้าขึ้นมานี่ก็เก่งมากๆแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับ ครูสามีพร้อมนะครับเราเชิญใครมอบไหมครับผม ครับเชิญเรียนเชิญนะครับท่านอิหมัมประจำมัสยิดยามิอุลคอยรียะห์บ้านครัวนะครับ อาจารย์จับบัตนะครับเรียนเชิญครับผม ผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้ครับสถาบันแรกครับสถาบันยามิอุลคอยรียะห์บ้านครัวบ้านเราก่อนเลยนะครับเด็กชายมูบารอกชนเจริญเรียงขึ้นมาเลยนะครับมารับรางวัลปลอบใจจากท่านอิหมัมเลยนะครับเด็กชายมูบารอกชนเจริญนะครับเด็กชายอินอามสิริยาเด็กหญิงดานีนปาลทักขานะครับอยู่ไหมครับเรียนเชิญครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเด็กชายมูบารอกครับนะครับเด็กชายอินอาม นะครับ แล้วก็เด็กหญิงดานีนครับ ปาลทักขา นะครับลำดับต่อไปนะครับ ตัสนีมแก้วสวัย นัสนีนอาเวหามะ นะครับอัลฮัมบุตรงามเรียนเชิญครับ สถาบันที่2ครับ โรงเรียนดารุณอามานพญาไทนะครับเด็กชายริฟอัตแก้วนุช นะครับเด็กชายอัสรอบร่มโพ เด็กหญิงซามียะร่มโพเรียนเชิญครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับใครยังไม่มีชื่อเราลุ้นกันต่อไปนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะโรงเรียนดารุณอามานพญาไทนะครับเด็กชายริฟอัตแก้วนุชเด็กชายอัชรอบร่มโพและเด็กหญิงซามียะร่มโพเชิญครับ เชิญเลยนะครับเรียกต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับโรงเรียน อัลอิสลาฮียะห์มหานาคนะครับ เด็กชายพิพัฒน์มุฮัมมัดและเด็กหญิงอัลบานีไทยทัศน์มี2คนโรงเรียนนี้มีแค่2คนนะครับเชิญครับ เชิญเลย เชิญเลยครับ สุดยอดสุดยอดเก่งมากนะครับ ลำดับต่อไปครับมัสยิดดารุลฟาละห์นะครับ เด็กชายยูซุฟทูปประดิษฐ์เด็กชายฟารุกอุทัยธรรมเด็กชายฮาบีบุลลอฮ์สิบภกิจเด็กชายสนวีพลกูลเด็กหญิงนุชไอนีเลขะวานิชนะครับเรียนเชิญครับ5ท่านครับผม เรียงขึ้นไปเลยจ้ะ เชิญเลยครับ ทีละคนทีละคน โอเคถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ นักเรียนครับ แป๊บนึง จะบอกว่าคนที่รับรอบนี้ มีเขาเรียกว่า ฮัลโหลแป๊บนึงบังถ่ายรูปอยู่ <laughs> บัง แม่นะครับนักเรียนครับแสดงความยินดีกับคนที่รับรอบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับรายการหน้าถ้ายังมี การทดสอบคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลยังลงได้ แต่ว่า5ลำดับวันนี้ปีหน้าไม่ได้แล้วนะปีหน้าลงไม่ได้แล้วถ้าเรายังมีกติกาตามนี้นะครับต่อไปครับศาสนธรรมวิทยาศูนย์ภูครับมัครอมยังวิริยะนะครับเด็กหญิงนูรีนมณีอ่อนและก็เด็กหญิงซาลามะผมน้อยเรียนเชิญครับ3ท่านครับ ค่อยๆเดินจ้ะไม่ต้องรีบจ้ะ จ้ะ ทีละคนนะครับทีละคน คนสองหยุดที่ครูก่อนก็ได้รอที่ครูรอที่ครู ครับผมทางนู้นก็ได้ลงทางนู้นโอเคเชิญจ้ะ ครับผม นะครับ เรียนเชิญครับลำดับโรงเรียนสุดท้ายนะครับศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมมัสยิดต้นสนครับ3ท่านครับเด็กหญิงอัครีมาวงสุมิตรเด็กหญิงอันดาชิตอุดมเด็กหญิงมุมีนะศรีสุวรรณเชิญจ้ะ โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยนะวิ่งกันขึ้นเวที ค่อยๆนะจ๊ะไม่ต้องรีบ ออกถ่ายทอดสดยิ้มสวยๆที่บ้านดูอยู่นะค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไอ้อย่าเพิ่งไปทีละคนทีละคนทีละคน <laughs> ทีละคนมุมีนะใจเย็นๆโอเคยิ้มสวยๆจ้ะยิ้มสวยๆโอเคค่ะ เอาละครับตอนนี้เขาเรียกว่างวดเข้ามางวดเข้ามานะครับ ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีชื่องี้ลุ้นได้แล้วลุ้นได้ ลำดับต่อไปครับชุดที่2นี้นะครับคือรางวัลชมเชยทั้งหมด10ลำดับโดยเราไม่ได้เรียงลำดับว่าใครที่เท่าไหร่อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครู รวบรวมเรียงลำดับแล้วเดี๋ยว ให้เธอได้ทราบอีกครั้งอาจจะโพสต์ที่เพจไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับ สักครู่สักครู่เดี๋ยวครูพลาดครูต้องดูดีๆก่อนนะครับลำดับแรกครับ ตัวแทนจากสถาบัน ศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมมัสยิดต้นสนครับเด็กชายอาลิฟดอเลาะนะครับนี่ชมเชยนะครับผมเรียนเชิญครับเด็กชายอาลิฟดอเลาะ นักเรียนครับชมเชยนี้ครูไม่ได้เรียงนะครูไม่ได้เรียงลำดับนะครับเชิญครับขึ้นเวทีเลย ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว ครับผมชมเชยครับ เชิญครับ รับกับท่านอิหมัมเลยครับให้สลามท่านอิหมัมด้วย ยืนถ่ายรูปครับ ชมเชยคนที่สองครับ จากสถาบันเดียวกันครับศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมมัสยิดต้นสนครับเด็กหญิงยัสมินผู้มาลีเรียนเชิญครับ เตรียมความพร้อมครับรางวัลชมเชยครับลำดับต่อไป รางวัลชมเชยคนที่3ได้แก่สถาบัน มัสยิดดารุณอามานพญาไทครับเด็กหญิงไอดาสายสวาทเรียนเชิญครับ โอ้โหไงตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ แค่กล้าขึ้นมาอ่านนี่ก็สุดยอดมากๆแล้วนะครับ ไอดาสายสวาทครับเรียนเชิญครับขึ้นเวทีเลยครับผม ขึ้นเวทีโอ้โห ไม่ได้ขึ้นมาอาจารย์เมื่อกี้ อันนี้ทำไมนะครับ อ๋อได้เดี๋ยวจัดการให้ เมื่อกี้ขาดซองสีชมพูอ่ะมีป่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแทรกอย่าเพิ่งแทรก สักครู่บอกเขารอแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงนะคะ ขาดอันที่ขาด ไม่ได้อันนี้อันก่อนหน้านี้ เดี๋ยวให้ อ๋อเดี๋ยว
ขึ้นมาเลยก็ได้เรียกให้ขึ้นมาเลยก็ได้
โอเคเชิญตกหล่นหนึ่งคนเมื่อกี้เชิญจ้ะมา โอเคชื่ออะไรคะ
อัลบานีไทยทัศน์
อัลบานีทยทัศน์เชิญครับรับรางวัลกับท่านอิหมัมนะครับ เมื่อกี้ไอดาใช่ไหมครับแหมผมก็ลืมใช่ไหมครับเมื่อกี้ไอดานะครับอีกหนึ่งคนจากพญาไทครับเด็กหญิงอามีราดาราเมงเชิญครับ โอเคใช่ไหมนะครับอยู่ไหมครับผม โอเคมาค่ะเชิญค่ะ ไม่ต้องรีบนะฮะทุกคนรออยู่นะครับ <laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่นค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดิน รางวัลชมเชยลำดับต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับเด็กตัวแทนจากมัสยิด ดารุนฟาละห์ครับเด็กหญิงมารีฮาหวังรวยนามเชิญครับ เตรียมความพร้อมเลยนะครับ ขึ้นได้เลยนะจ๊ะ ครู เรียกต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ รางวัลชมเชยลำดับต่อไปครับจากศาสนธรรมวิทยาสวนพลูครับเด็กชายยูนุสอุตตมะลุบเขียนถูกว่าไม่รู้นามสกุลถูกไม่ถูกเดี๋ยวมาบอกครู นามสกุลไม่รู้ครูพูดผิดหรือเปล่าขอมาอัพอย่างรุนแรงนามสกุลไพเราะแต่ว่าอ่านยากครูงง นะไหนขออีกชัดๆนามสกุลอะไร นามสกุล อุตตมะรูปโอเคโอเคครูจะจำไว้คราวหน้ามาครูจะอ่านให้ถูกอินชาอัลลอฮ์นะครับยูนุสครับอุตตมะรูปครับจาก ศาสนธรรมวิทยาสวนพลูครับกับรางวัลชมเชยนะครับลำดับต่อไปครับ จากอาคารเรียนศาสนาบ้านครัวครับเด็กหญิงโรฮันนาเลี่ยมละอและเด็กหญิงอัสรีบุตรงามเรียนเชิญครับ2คน จากอาคารเรียนศาสนาบ้านครัวครับ เรียนครับใครยังไม่มีชื่อนี่ลุ้นกันตัวโก่งนะตอนนี้นะฮะ ช้าครูยึดนะครับ เชิญจ้ะ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นชมเชย สถาบัน อัสลาฮิยะห์นะครับมหานาคครับ อิสลาฮิยะห์ขอมาอัฟนะครับ เด็กชายฮูไซฟีไทยทัศน์นะครับคนแรกนะครับและอีกหนึ่งคนครับ เด็กหญิงนัจมีชัยสุกุมาร สองท่านนะครับจาก อิสลาฮิยะห์มหานาคเชิญครับ อยู่ไหมครับอีกหนึ่งท่านมาแล้วมาแล้วเชิญครับผมรับรางวัลชมเชยจากท่านอิหมัมครับ คราวนี้เหลือ5อันดับสุดท้ายครับมาดูกันว่าจะออกใครกันบ้าง5คนสุดท้ายนะครับ โอ้โหแล้วก็นะเป็นความที่ อัลลอฮ์ให้นะครับมาจาก5สถาบัน ที่แตกต่างกันในลำดับที่1ถึง5นะครับลำดับที่5ครับชมเชยลำดับที่2ก็คืออันดับที่5ของงานนี้ได้คะแนนรวมนะครับทั้งหมด87คะแนน ได้แก่ตัวแทนจากศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมมัสยิดต้นสนครับเด็กหญิงซัมซัมจงไกรจักรเรียนเชิญครับ นักเรียนปรบมือให้เพื่อนๆได้นะครับปรบมือให้เพื่อนๆได้นะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ เชิญจ้ะรับรางวัลกับท่านอิหมัมนะครับลำดับที่4ครับ แม่คะแนนนี่ต้องบอกว่า เดี๋ยวท่านพี่น้องดูแล้วกันว่ามันเฉือนกันแค่ไหนนะครับเมื่อกี้87นะครับรางวัลลำดับที่4ครับชมเชยลำดับที่1นั่นเองได้แก่ตัวแทนจากศาสนธรรมวิทยาสวนพลูครับเด็กชายซามี่วงสุดินเรียนเชิญครับผม คะแนนอยู่ที่89คะแนนโอ้โหสูงทีเดียวครับเดี๋ยวท่านพี่น้องรอชมคะแนนที่2ที่3นะโอ้โหห่างกันแบบจุดๆใช้คำนี้ดีกว่านะครับ89คะแนนสำหรับเด็กชายซามี่วงสุดินครับศาสนธรรมวิทยาสวนพลูครับรางวัล ที่4นะครับรางวัลที่4ของงานวันนี้นะครับ ลำดับที่3ครับรองชนะเลิศอันดับที่2นั่นเอง เป็นตัวแทนจากมัสยิดดารุนอามานพญาไทครับเด็กชายชาฟิกสากลวารีเรียนเชิญครับชาฟิกครับ ท่านพี่น้องครับคะแนนอยู่ที่ 89.50 คะแนนห่างจาก ที่4เมื่อกี้อยู่จุด5ห่างจากจุด5นะครับเชิญครับชาฟิกครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคณะครูและก็นักเรียนทุกๆท่านนะครับ ต่อไปครับ ลำดับที่2บอกคะแนนก่อนที่4เมื่อกี้ได้89ที่3ได้ 89.5 ที่2เนี่ย 89.75 โหมันห่างกันแค่นี้นะครับท่านพี่น้องนะครับ ตัวแทนจาก สถาบัน อิสลาฮียะห์ มหานาคนะครับเด็กหญิงนุชไอนียันตะดิลกเรียนเชิญครับ และสุดท้ายครับรางวัลชนะเลิศการทดสอบการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานรุ่นอายุไม่เกิน12ปีสุเราะห์อัลฟีลนะครับตัวแทนจาก อาคารเรียนศาสนาบ้านครัวนะครับเด็กชายอัซมี นะครับเด็กชายอัซมีซัมเซนเรียนเชิญครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับขอบคุณท่านอิหมัมสำหรับการมอบรางวัลให้กับเด็กๆนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะปิดเวทีตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของ ทั้งมัสยิดแล้วก็อาคารเรียนศาสนาบ้านครัวนะครับขอบคุณคณะครูทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผู้บริหารทุกสถาบันที่ให้เกียรติอาคารเรียนศาสนาบ้านครัวส่งนักเรียนเข้าร่วมทำกิจกรรมในวันนี้อินชาอัลลอฮ์หวังว่าโอกาสหน้าเราจะมีโอกาสได้พบกันนำเด็กๆมาสืบสานมาทำการทำให้พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นจรรโลงอยู่กับคู่กับสังคมของเราตลอดไปจนกระทั่งวันกิยามะห์นะครับขอพักเสียงเวทีตรงนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์